ซึ่งการที่เขากลับมาแล้วเราทำให้เขารู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเขาที่จะกลับไปกลับมา ทักเราหายไปสี่ห้าวันทักเรา แล้วก็กลับไปสับสนใหม่ มันจะมีนะ พอมันตกตะกอนไม่ได้ มันจะสับสนใหม่ แล้วมันจะหายไปใหม่ มันจะมาสับสนใหม่ มันจะเป็นวนลูป แกถามกันมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับ No Contact และฉันคิดว่าหลายคนน่าจะให้ความสำคัญกับการทำ No Contact มาก แล้วก็ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า No Contact Rules กฎของการทำ No Contact มีอะไร กฎของการทำ No Contact ที่จะทำให้เธอเนี่ย สามารถมี healthy relationship กับตัวเอง และกับเขาในอนาคต ทำอย่างไร จริงๆแล้วอ่ะ การทำ No Contact มันเกิดจากอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าแกยังคบกับกันดีๆอยู่ ถ้าทุกอย่างยังเป็นไปด้วยดี ก็ย้ำว่าอย่าทำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ No Contact เกิดขึ้น คือ คนของเราอ่ะเขาขอห่าง เขาขอเลิก เขาขอ step back เขาหายไป เอ้ย เขาขอ step back ความสัมพันธ์สับสนงงงวย ยังไม่ได้หายไปนะ แต่ว่าเขาชัดเจนในเรื่องนี้แล้ว การทำ No Contact คือการ detox การ detox พอเขาบอกอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอะให้ต่างคนต่างถอยออกมานะ ต่างคนต่างถอยออกมาแล้วทำ no contact การทำ no contact คือการ detox detox ความรู้สึก ตลอดระยะเวลาความสัมพันธ์ของเราเป็นไง ล้างความรู้สึกเก่าๆ ล้างความรู้สึกที่มันค้างค้างในใจออก เพื่อรักษาตัวเองจาก situation นั้น การ detox ออกมา เขาที่บอกเลิกเราหรืออะไรเงี้ยขอขอถอยห่างหรือสับสนน่ะ เขาอาจจะแบบไปหลั่นล้าข้างนอกอยู่ ปล่อยเขาไป เราคือ detox เอาเขาออกจากชีวิต เอาเขาออกจากความคิด เอาเขาออกจากใจ ล้าง ค่อยๆล้างพลังงานนั้นออก ซึ่งระหว่างการดีท็อกเนี่ย มันเป็นไปได้มากๆที่ เขาจะกลับมา เขาจะมาส่อง เขาจะกลับมาทัก เขาจะกลับมาคุย อาจจะหายไปสักสัปดาห์นึง สี่วัน ห้าวัน อะไรเงี้ย เขาจะกลับมา แต่ถ้าเขากลับมาแปลว่าเขาแกไม่มี แล้วแกเปิดรับเขา แปลว่าแกจะกลับไปวนลูป แกจะไม่ได้ detox energy นั้นออก แกจะไม่ได้ทบทวน การ detox ก็คือการทบทวนนั่นแหละ มันคือการเว้น space เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาแบบมาส่องอ่ะ ก็ให้สักแต่ว่ารู้ว่าเขาส่อง ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไร ไม่ต้องตกอกตกใจ ตื่นตระหนกตกใจ เขาทักมา say hi ก็เดี๋ยวจะบอกว่าให้ตอบยังไง ทำไม no contact ถึงถึงสำคัญ การทำ no contact อ่ะ มันสำคัญตรงที่ พอเราเว้นระยะห่าง เราจะมีเวลาทบทวนกับตัวเองมากขึ้น เราจะมีพื้นที่ในการคิดว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันตอบโจทย์ชีวิตเราแค่ไหน เขาตอบโจทย์ชีวิตเราแค่ไหน มันดีหรือมันไม่ดีอย่างไร เราต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์นี้ และเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตของเรา มันคือการที่เราได้มีโอกาสรักษาใจตัวเอง รักษาใจที่มันเจ็บปวดด้วยของเราเอง รักษาใจที่มันหนักๆ อื่นๆมึนๆของเราเอง ไปใช้ชีวิตของตัวเองแบบในช่วงที่ไม่มีเขาอะ ทำยังไงถึงจะลืมว่าเรา no contact แล้วมีเขาไปใช้ชีวิต ไปทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข ออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้ โดยที่แบบยึดมั่นว่า no contact เนี้ยจะไม่ติดต่อเขาเลย แล้วก็ไปออกกำลังกาย ไปทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน การได้ทบทวนแบบนั้นมันจะทำให้เราไม่รู้สึกเสียใจทีหลัง ไม่ได้กลับมาเสียใจทีหลังกับการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้น ทบทวนก่อนว่าดีที่สุดแล้วหรือยัง และจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยากจะถอยห่างหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเธอแบบไม่ no contact อะ แล้วเธอไล่ล่าเขา ต่อให้ไม่ไล่ล่าด้วยถ้อยคำด้วยการไปเป็นแบบ ทรี ดี หรือว่าการส่งข้อความอะไรก็ แต่เธอไล่ล่าด้วยพฤติกรรม ด้วย energy ตามส่องเขา ตามดูเขา ตามดูโพสต์เขา ต่อให้ไม่ตอบคอมเมนต์ก็แล้วแต่นะ ไปดูโพสต์เขา ไม่กดไลค์ ไม่กดไลค์ เพราะเพื่อเหมือนแบบ เขาจะได้ไม่รู้ว่าฉันส่องเขา แต่มึงไปนั่งดูจอเขาอยู่แล้วอะ นั่นก็คือการเอา energy ไปให้เขา นึกถึงเขาตลอดเวลา นั่นคือการเอา energy ไปให้เขา มันคือการไล่ล่าเขา ไล่ล่าด้วยพลังงานกับไล่ล่าด้วย ทรี ดี เหมือนกัน แล้วมันจะเป็นการผลักไสเขาออก เขาจะค่อยๆออก เพราะมันคือพลังงานความอึดอัด มันคือพลังงานความอึดอัด อนุญาตให้เขาห่าง เมื่อเขาขอห่างก็คืออนุญาตให้เขาห่าง เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตเรา ไม่มีสิทธิ์และไม่มีความจำเป็น พอเขาทักมา สบายดีไหม เป็นไงบ้าง ไม่มีสิทธิ์รับรู้ ไม่ต้องถาม ไปเลย อยากไปใช่ไหม ไปทบทวน อยากห่างใช่ไหม ไป ให้เขาไป เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ให้เขาได้มีโอกาสทบทวนตัวเอง และเราก็ได้ทบทวนตัวเอง ถามว่าทำไมเขากลับมา แน่นอนมันจะเป็นไปแล้วไม่มั่นใจว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด ไปแล้วอาจจะมีความคิดถึงโหยหา ก็เลยอยากกลับมาสำรวจว่าเรานะยังอยู่ที่นี่อยู่ไหม เราจะไม่ชัดเจนเลย จนกว่าเราจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง ก็ต้องบอกเขาไปว่าเราต้องการทบทวนตัวเอง เหมือนกัน แยกย้ายกัน ทบทวนตัวเอง ซึ่งการที่เขากลับมา มันอาจจะเป็นการที่เขาอะได้สำนึกว่าเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาด หรือมันอาจจะทำให้เขาเห็นว่ามันชีวิตมันชัดขึ้นว่าไม่มีเราไม่ได้ ซึ่งการที่เขากลับมาแล้วเราทำให้เขารู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเขาที่จะกลับไปกลับมา ทักเราหายไป สี่ห้า วันทักเรา แล้วก็กลับไปสับสนใหม่ มันจะมีนะ พอมันตกตะกอนไม่ได้ มันจะสับสนใหม่ แล้วมันจะหายไปใหม่ มันจะมันจะสับสนใหม่ มันจะเป็นวนลูป เพราะฉะนั้นให้เวลาเขา อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน หายไปจากกันซะ ทบทวน เหมือนฝรั่งมันจะชอบเป็นห่างกันสักพักอะ ห่างกันสักพักเพื่อไปสำรวจจิตใจของเราว่าเรายังอยากได้กันอยู่ไหม อืม ถ้ามันไม่อยากได้ก็คือให้ไปเลย ให้ไปเลย แล้วถ้าจะบอกว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ เขา เขาอยาก no contact แต่สุดท้ายเขาก็ยังกลับไปกลับมาเหมือนเดิมอะ เธอจะตอบเขาว่ายังไง สิ่งหนึ่งที่อยากให้ยึดก็คือให้ยึดหัวใจตัวเองเป็นหลัก อย่ายอมไปเป็นเหยื่อ อย่ายอมไปเป็นเหยื่อ อย่ายอมไปเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเขา แต่จงเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเรา พอมันเป็นอย่างเงี้ย ให้ goodbye tag เลย ให้ส่งข้อความแบบ goodbye เลย เพื่อที่จะแสดงให้เขาว่าเราเคารพ เคารพเขาในการตัดสินใจของเขา และเราเคารพเราที่เราต้องการการทบทวนเหมือนกัน วิธีตอบถามว่าพอ พอ พอเขาต้อง ต้องการห่างหรืออะไรเงี้ย เฟดไปตอนแรกอะก็เงียบไปก่อน และถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเขาก็ยังทักกลับมา แล้วเราก็ยังตอบกับเขาแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปกติ ให้ความสำคัญกับข้อความที่เขาส่งกลับมาว่ามันคือมันสำคัญมากเลยเขาส่งมาแล้วฉันแบบตื่นเต้นฉันดีใจ มันไม่ได้มีอะไรสำคัญเลย เขาแค่รู้สึกเหงา เขาแค่รู้สึกต้องการใครสักคน เขาแค่ต้องการรู้สึกว่ามันปลอดภัย และถ้าเธอยอมคุยกับเขาแบบนั้น เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ แค่นิดๆหน่อยๆแบบนี้เขาก็โอเคนี่หว่า เออไม่เป็นไร ไม่จริงจังหรอก อืม มัน มันจะไม่ได้มีอะไรที่สำคัญมากเลยสำหรับชีวิตเขา จะบอกว่าเวลาที่เขาติดต่อเรามาเล็กๆน้อยๆ ทักมายุ่งอยู่ไหม สบายดีไหม หรือเข้ามาส่องสตอรี่เรา หรือเข้ามากดไลค์กดโพสต์อะไรของเรา ของเราก็แต่มันคือ bare minimum เธออย่ากลับไปจนกว่าที่เขาจะบอกว่า ฉันทำผิดพลาดไปแล้ว ฉันตัดสินใจผิดพลาดไปแล้ว ตอนนั้นฉัน ฉันคงสับสน ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันชัดเจนแล้วว่าฉันต้องการมีเธอในชีวิต ซึ่งจะบอกย้อนกลับไป ตอนที่เธอตอบ เอ่อ ส่งข้อความ goodbye tag อะที่บอกความชัดเจนกับเขาแล้วว่าเธอต้องการ เธอเคารพในการตัดสินใจของเขาอะ อันนั้นอะหลังจากนั้นเธอควรตัดฉึบเลยนะ ตัดฉึบคือ no contact ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแล้วหรืออะไรกับเขาเลย แล้วดูว่าเขาจะทำยังไง ดูว่าเขาจะทำยังไง ถ้านอกเหนือจากข้อความที่แบบว่า เอ่อ ฉันทำพลาดไปแล้ว ฉันอยากให้เธอกลับมาเนี่ย ไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องใส่ใจข้อความนั้นเหล่านั้นนะคะ แล้วถ้าเขาแล้วหรือไม่จบ ฉันให้เธอส่งข้อความนี้ได้ ตอบไปเลยว่า ฉันรู้สึกขอบคุณที่เธอนึกถึงฉัน และเป็นห่วงฉัน แต่ว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ และฉันจะขอบคุณมาก ถ้าเธอจะไม่ติดต่อฉันอีก เพื่อที่ฉันจะได้รักษาบาดแผลนี้ แล้วก็ move on อืม แล้วตัดจบตรงนั้นเลย เออ ถ้าผู้ชายมันเคารพเรา แล้วถ้ามันแล้วหรือลึ่งๆๆๆๆที่ไม่มีแม้แต่คำบอกว่า ฉันคิดว่าฉันคงคิดผิดอ่ะ ก็ให้อ่านแล้วไม่ตอบ ไม่ต้องสนใจแล้วก็ทิ้งไปเลย เพราะถ้าเกิดว่าเธอยังคุยต่อไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะทำให้ให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย ในหัวเขาก็จะเป็นแบบฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด คือนึกออกไหมพอมันพอเราพูดไปแบบนั้นแล้วเขายังเขายังทู่ซีพูดต่อแล้วเธอก็ยังพูดต่อกับเขาอะ สิ่งที่มันจะทำให้เขารู้สึกก็คือว่าเขาปลอดภัย เพราะเขาทำอย่างนี้กับเธอได้ ยังไงเธอก็อยู่ตรงนี้ ยังไงเธอก็รอคอยเขาอยู่ตรงนี้ แล้วต่อให้เขารู้ว่าฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวดกับการกระทำของฉัน กับการที่ฉันไม่ชัดเจน กับการที่ฉันกลับไปกลับมา จะคุยกับเธอเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าฉันอยากจะกลับมาหาเธอหรอกนะ แต่ฉันแค่รู้สึกดี และเธอก็อนุญาตให้ฉันทำ เธอเข้าใจความหมายของมันไหม สรุป wrap up ให้เลยว่ากฎ no contact นะเธอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาชัดเจนว่าเขาอยากจะถอย เขาสับสน เขา ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน แล้วเขาอยากจะเลิกกับเธอ ให้เธอตัดฉึบ เธอสามารถส่ง goodbye tag ที่ฉันบอกอะ ในคลิปอะได้ตั้งแต่ต้นเลยว่าไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเธอ ฉันเองก็ชอบเธอ และฉันก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work แต่ถ้าคิดว่าสุดท้ายที่สุดมันไม่ work ก็ไม่เป็นไร ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอ แค่จะบอกว่าถ้าเธอคิดว่าฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ เพื่อรอคอยให้เธอกลับมาเห็นคุณค่าของฉัน ฉันคงไม่รอคอยใครสักคนที่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ที่อยากจะมีฉันอยู่ในชีวิตหรือไม่มีฉันอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นี้ไปฉันจะ move on ตัดจบตรงนั้นเลย แล้ว ปล่อยเขาไปแบบเราก็ใช้ชีวิตของเราสวยๆไป ใช้ชีวิตของเราสวยๆไป ไม่ต้องส่อง story เขา ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องไปดูอะไรกับเขา ไม่ต้องใช้ energy ไล่ล่าเขา คิดถึงเขาตลอดเวลาไม่ต้อง ให้เขาโหยหาเรา และพอเขาโหยหาเรา สามวันสี่วันส่งข้อความมาเธอสบายดีไหม งานยุ่งหรือเปล่า ไม่ต้องให้ค่า ให้ค่าเมื่อเขาบอกว่าฉันคิดผิด ฉันได้ทบทวนแล้ว และฉันคิดว่าฉันอยากให้เธอกลับมาเหมือนเดิม อันนั้นน่ะก็ให้ดูพฤติกรรมของเขาว่าเขา align with action เขาไหม ถ้าไม่ align with action เขา สอดคล้องกับ action เขาก็ต้องปล่อยเขาไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาอยากกลับมาเหมือน ถ้าเขาอยากกลับมาเหมือนเดิม แล้วเขายังแบบทำตัวเหมือนเดิม ผุบๆโผล่ๆเหมือนเดิม แล้วเธอรู้สึกว่าไม่โอเคแล้ว สิ่งที่เธอสามารถทำได้คือเธอบอกเขาไปเลยว่า ฉันรู้สึกดีนะที่เธอติดต่อกลับมา แต่เธอเป็นคนที่ต้องการจบความสัมพันธ์นี้ ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอ และเธอก็ควรเคารพการตัดสินใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นหยุดส่งข้อความหาฉันได้แล้ว เออ ประมาณนั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่า เธอบอกแบบนั้น แล้วมันยังแบบ ก็ฉันคิดถึงเธอนู่นนี่นั่น บลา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  อย่าไปให้ค่ามัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอให้ค่า มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ มันก็จะไม่มีอะไรจริงจัง ตัดฉึบ เงียบฉึบ ทบทวน ใช้เวลาทบทวนตัวเอง และก็ให้เวลาเขาทบทวนตัวเอง ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องให้ค่า แค่นั้นเลย นี่คือกฎของ No Contact No Contact คือการหนึ่งได้ทบทวน Detox กลับมาที่ตัวเอง ถามความต้องการของตัวเอง อยากได้เขาไหม เขาคุ้มค่ากับการ fight for ไหม เขาคุ้มค่ากับการต่อสู้เพื่อให้ได้เขาไหม เช็คตัวเอง ขอให้ทุกคนได้คำตอบนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆ เพราะว่า self love is the key ทุกคน สวัสดีค่ะ